อีกหนึ่งกิจกรรมของน้อง ๆ นักล่าฝัน True AF9 ที่จังหวัดขอนแก่นก็คือการร่วมงาน True Sport Big Match อีกหนึ่งไฮไลท์ในคาราวาน True Vision Festival ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อมอบความสุขสุดมันให้กับชาวขอนแก่น ซึ่งกิจกรรมก็มีตั้งแต่การถ่ายทอดสดฟุตบอลนัดสำคัญระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูบนจอขนาดยักษ์ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีบูธเกมที่มาพร้อมกับของรางวัลมากมายค่ะ รวมไปถึงสีสันที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือโชว์สุดเซ็กซี่ของลูกทุ่งนุ่งสั้น คุณใบเตยอาสยามที่อาการบาดเจ็บจากกองละครหายดีจนเต้นได้เต็มที่แล้วล่ะค่ะ
เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้งเก็บไว้ทิ้งชอบยังไงใช่แล้วต้องทิ้งนะสิ เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดก็ต้องโยนทิ้งไม่เก็บเอามาใช้ใหม่ดูเอาไว้พอแค่นี้
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นแล้ว ก็ต้องรีบดีขึ้นมากกว่าเพราะเราทำงานทุกวันเรามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบทุกวัน
อย่างนี้มีเข็ดกับการแสดงหรือว่าอะไรไหมครับว่ากลัวจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ก็แอบเข็ดอยู่เหมือนกันค่ะ
มีการ save อะไรมากขึ้นไหมครับต่อไป
save มากขึ้นมากค่ะ ทางกองละครก็พี่เมย์ก็มาดูแลเองเลย <laughs> พี่เมย์ขอโทษมากๆค่ะ พี่เมย์น่ารักมากดูแลเราตลอดก็ค่อนข้างจะ save ว่าให้บทที่แรงๆ ให้บทที่ค่อนข้างบู๊ล้างผลาญน้อยลง ตบตีน้อยลง
มาเยือนกับขอนแก่นนะครับ
นอกจากกิจกรรมตรงนี้แล้วนะคะแน่นอนว่าคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องๆ True AF9 ที่จะเกิดขึ้นณตลาดต้นตาล แห่งนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งความสนุกที่ True Vision มอบให้ อีกทั้งยังมีศิลปินรุ่นพี่มาร่วมแจมด้วย
ครับผมแล้วก็แฟนๆจากกรุงเทพด้วย
พี่น้องชาวขอนแก่นที่จะพบกับ True Vision Festival นะครับในการรับชมศิลปิน AF9 คอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเลยครับ รับรองว่าสนุกแน่ครับ ทั้งทีม AF9 12 คนนักล่าฝัน และก็ศิลปิน AF อื่นๆที่จะเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ และรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับน้องๆ ครั้งแรกเลย แล้วก็ได้มา ร่วม สนุกกับชาวขอนแก่นด้วยบ้าน เฮา
แล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้ร่วมงานกับน้องๆ AF9 อยากจะบอกว่าได้ run through ได้ลองซ้อมมาแล้วล่ะครับ จะบอกว่าอย่าพลาดสนุกมากๆ
คอนเสิร์ตของน้องๆ True AF9 ที่ขอนแก่นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ ส่วนเรื่องของภาพบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหน True Insight จะเก็บภาพมาฝากให้ชมแน่นอนค่ะ